พี่ๆจ๋าอยากกินปลาหมึกย่างจ้าแล้วพี่ๆดูสิรถติดหนักมาก
อยากกินปลาหมึกย่างในช่วงวันหยุดยาว
ก็ต้องทำใจกันหน่อยค่ะพี่ๆ
มาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า
นั่นไงเปิดด้วยพี่ๆ
เต็นท์แดงๆร้านนี้จะอยู่ปทุมธานี
คลองเจ็ดเส้นธัญบุรีนะคะ
ขาเข้านครนายกก่อนถึงทางเข้าปั๊มปตท
ถึงแล้วค่ะ
ตั้งใจว่าจะมาซื้อปลาหมึกตัวใหญ่ๆ
ปลาหมึกไข่แล้วก็หนวดปลาหมึกค่ะ
หญิงคิดว่าหญิงมาเร็วแล้วนะพี่ๆ
ปลาหมึกตัวใหญ่เหลือตัวสุดท้าย
ถือว่าโชคยังช่วยอยู่ค่ะพี่ๆได้หนวดปลาหมึกและได้ไข่ปลาหมึกไปด้วย
ราคาหน้าร้านก็ตามที่เห็นเลยค่ะ
ถ้านึกถึงปลาหมึกย่างหญิงก็จะมาซื้อร้านนี้ตลอดคนแวะซื้อกันเยอะค่ะร้านนี้เสียดายไม่มีปลาหมึกไข่ค่ะพี่ๆย่างกันฉ่ำๆแบบนี้เลยกลิ่นหอมมากส่วนตัวหญิงชอบให้ย่างแบบแห้งๆค่ะพี่ๆพี่ชอบกินแบบไหนกันคะแล้วจะบอกเลยว่าทีเด็ดคือน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มหวานบอกเลยว่าต้องลองน้ำลายแตกแล้วกลับบ้านไปกินดีกว่า
พี่ ผสม ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่ๆค่ะเราก็ได้ปลาหมึกที่เราไปยืนซื้อมานะคะแล้วเราก็ได้น้ำจิ้มแบบจุกๆแบบนี้มาเลยค่ะเริ่มจาก นี้ อืม เริ่มมาก็หนวดเลยค่ะพี่ๆ อืม หนวด อืม เท่าหน้าเลย อันนี้ถือว่ายังตัวไม่ใหญ่นะคะพี่ๆค่ะแต่มันเหลือแค่ตัวเดียว อือหือ อืม เรามาที่ไข่มั้งนะคะไข่ปลาหมึกเลยจ้า อืม อืม นี่แซ่บมาก อืม สามหนวดไปเลย อืม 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 คลิปหน้าหญิงจะพาพี่ๆไปกินอะไรอร่อยๆนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หรือมีที่ไหนแนะนำอะไรอร่อยๆแนะนำพี่ๆคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่ๆค่ะ บ๊ายบาย